สวัสดีค่ะเด็กๆ คำคล้องจอง ทิ้งขยะให้ถูกที่ ขยะ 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 ใครทิ้งเจ้านะ ขยะเจ้าขา ขยะ ขยะ ขยะทิ้งไม่ถูกที่ไม่ดีเลยหนา มามาจะพาลงถัง มามาจะพาลงถังเด็กเอ๋ยเด็กดีช่วยกันเก็บพลัน สีเหลืองขยะรีไซเคิล ขวดน้ำกล่องนมที่ทับถมพลัน สีเขียวคือขยะเปียกพืชผักใบเขียวเลี้ยวลงถังพลัน สีน้ำเงินขยะทั่วไปเศษโฟมน้อยใหญ่อีกทั้งพลาสติก สีแดงขยะอันตรายแบตเตอรี่ไฟฉายอันตรายหนักหนา มือน้อยรักโลกเจ้าขา มือน้อยรักโลกเจ้าขา มามาเรามาช่วยกันเก็บเอ่ย มามาเรามาช่วยกันเก็บเอ่ย แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ